ใครที่ไลฟ์สดขายสินค้าค้าขายออนไลน์ หรือเป็นพ่อค้าแม่ค้าที่ออกไปติดต่อธุรกิจค้าขายนะคะ ฟังคลิปนี้แล้วเอาไปปรับใช้นะคะ เขาบอกว่าก่อนที่เราจะทำการ เปิดหน้าร้าน เปิดกล้องไลฟ์สดต่างๆ เราจะต้องทำการปรับพลังงานตัวเองให้อยู่ในคลื่นความถี่สูงสูง รู้สึกดี รู้สึกมีความสุขกับสิ่งที่เรามี สิ่งที่เราเป็น และมีความสุขกับเงินทองที่เรามีอยู่นะคะ การที่เราจะขึ้นกล้องไลฟ์สดอย่างตัวผู้เองจะขึ้นกล้องไลฟ์สดเนี่ย เราก็จะต้องขอบคุณเงินก่อนในกระเป๋าที่มีเอามาจับนะ อุ้ยขอบคุณนะคะ เงินที่ขายได้เมื่อวาน ขอบคุณที่เงินที่มาใหม่ในวันนี้อีก ที่จะเข้ามาใหม่ในวันนี้อีกในไลฟ์นี้อีก คือเป็นการปรับพลังงานเพื่อดึงดูดความมั่งคั่งเงินทองลูกค้ามาหาเราได้ง่ายขึ้นนะคะ หลายคนเคยเรียนรู้เรื่องกฎแรงดึงดูด เขาบอกต้องปรับพลังงานให้อยู่ในคลื่นความถี่สูงๆแล้วจะดึงดูดเงินได้ง่ายๆ เขาก็บอกแบบนั้น แต่บางคนไม่เข้าใจเอาง่ายๆนะคะ วิธีทำที่ปุ๊กทำและใช้เองแล้วมันได้ผลจริงๆด้วย ก็คือการเนี่ยแหละค่ะ ก่อนที่จะขึ้นไลฟ์สดอยู่กับตัวเองนิ่งๆก่อนนะคะ ปรับพลังงานขึ้นความดีให้เรารู้สึกดีนะ เอาเงินขึ้นมาดูมานับเงินก่อนนะ ใครมีไม่มีเงินสดอยู่ในมือมีแอปก็เอาแอปธนาคารเปิดขึ้นมาเห็นยอดเงินแล้วรู้สึกดีมีความสุขนะคะ หรือเห็นลูกค้าเวลาเข้ามาในไลฟ์สดเราก็จินตนาการถึงว่าลูกค้าเข้ามาเยอะมากแล้วรู้สึกดียังไงนะคะ เห็นภาพที่ตะกร้ามันขึ้นมาแล้วคนกดสั่งซื้อเด้ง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 มันโชว์แบบไหนนะคะ รู้สึกดีก่อนที่เราจะขึ้นกล้องไลฟ์สดนะคะ รู้สึกดีกับเงินที่มีในวันนี้ที่ได้มา รู้สึกดีกับเงินทุกบาททุกสตางค์ที่เข้ามาตลอดเวลา ให้ปรับ พลังงานจูนคลื่นแบบนี้ก่อน แล้วไลฟ์สด แต่ใครที่เป็นแม่ค้าก่อนที่จะออกไปค้าขายก็ให้ทำแบบนี้นะคะ จะปรับเปลี่ยนไปตามสถานการณ์ของแต่ละคนที่จะต้องเจอนะ เพราะฉะนั้นอันเนี้ยปุ๊กทำกับตัวเองใช้กับตัวเองแล้วได้ผลมาแบ่งเคล็ดลับมาแบ่งปันตัวเนี้ยเพื่อจะให้ทุกคนได้เอาไปปรับใช้ได้ค้าง่ายขายคล่องหลายคนเนี่ยเห็นไหมเป็นพ่อค้าแม่ขายตั้งใจทำงานมากตั้งใจไลฟ์มากนะคะ เครียดมากโฟกัสแบบขาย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 แล้วอพอเราเครียดเนี่ยพลังงานเราอ่ะจะต่ำขึ้นความถี่ของเราจะอยู่ในต่ำแล้วมันไม่สามารถดึงดูดอะไรได้ เพราะฉะนั้นเราต้องปรับพลังงานของตัวเองให้อยู่ในคลื่นความถี่สูงๆด้วยวิธีที่บอกมาเมื่อสักครู่อะนะหลายคนแบบตั้งใจมากตั้งใจเกินไปเครียดนะคะไม่ work ไลฟ์ก็ขายไม่ได้ออกไปขายของก็ขายไม่หมดกลับมาก็เครียดอีกนะคะเพราะฉะนั้นเอาวิธีนี้ไปใช้เป็นเทคนิคที่ใช้ได้ผลที่สำคัญคุณอย่าไม่ต้องเครียดถ้าเมื่อไหร่ที่คุณเครียดคุณอย่าเพิ่งไลฟ์สด อย่าเพิ่งขายอะไรทั้งนั้นปรับอารมณ์ตัวเองให้ได้ก่อนจูนคลื่นความถี่ของตัวเองให้อยู่ในคลื่นที่สูงๆที่รู้สึกดีก่อนนะคะไม่งั้นนะคุณออกไปขายคุณก็จะ fail คุณไลฟ์สดก็ fail ไม่มีคนดูก็ยิ่งจะ fail หนักเข้าไปอีกนะคะ เพราะฉะนั้นเอาเทคนิคนี้ไปปรับใช้ค่ะทุกคนค่ะนะคะ ได้ผลยังไงกลับมาคอมเมนต์บอกใต้คลิปนี้เล่าสู่กันฟังนะคะ อันนี้นะคะตั้งใจเอามาแชร์ให้ทุกๆคนที่เป็นพ่อค้าแม่ขายหาเงินนะคะ ในแต่ละวันให้มันง่ายขึ้นคล่องขึ้น เรายังตั้งใจทำมาหากินในอาชีพของเราอย่างสุจริตเหมือนเดิม แต่เราเอาเทคนิคนี้มาปรับใช้นะคะ ทำเองทำง่ายไม่เสียตังค์ลองทำดูค่ะไม่เสียหายค่ะทุกคนค่ะ